สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาต้มยำปลานิลตัวใหญ่ๆ ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ตัวหนึ่งตัวละกิโลเลยค่ะ พี่น้อง ใส่เห็ดนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเห็ด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ พี่น้อง แล้วก็รากผักชีค่ะ มะขามเปียกค่ะ แล้วก็มะเขือเทศหน่วยหนึ่งนะคะ พี่น้อง มีหลายก็ใส่หลายได้เด้อค่ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ พี่น้อง ส่วนปลานิลล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ ส่วนเหย้าต้มยำนะคะ พี่น้อง เหย้าจะใส่เป็นมะขามเปียกแทนบักนาวนะคะ มันก็จะมีความหวานแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะ พี่น้อง จะบ่หวานโดดคือบักนาวนะคะ มาค่ะ ที่นี่ บอกว่าอยากอายห่างค่ะ ฟ้าวพี่น้อง อะ รากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ เครื่องต้มยำใส่ลงไปค่ะ รากผักชีจะใส่แบบยาวๆ เลยค่ะ พี่น้อง ค่ะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นค่ะ ใส่บักขามเปียก เดี๋ยวจะแบ่งก่อนนะคะ พี่น้อง แบ่งออกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าป้าลาวบ่กินเปรี้ยวนะคะ กินข้าวหลายคนค่ะ พี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดเพื่อผู้อื่นนำนะคะ ผู้เฮามากินเปรี้ยวๆ เฮาก็แบ่งใส่ถ้วย บีบบักนาวอีกรอบก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้อง ให้น้ำสมุนไพรเขาออกได้ที่ก่อนค่ะ ค่อยใส่ปลาลงไปนะคะ ทุกคนเฮ็ดเป็นเบิดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้มาสอนว่า มาสอนแบบเป็นกิจลักษณะ หรือว่าเป็นครูที่จะมาสอนพี่น้องได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือการทำของเยา สไตล์ของเยาค่ะ ก็เลยให้เบิ่งค่ะ ส่วนมากปลาที่พี่น้องเห็นเฮ็ดบ่อยๆ ก็คือปลานิลนี่แหละค่ะพี่น้อง ปลาอื่นก็เฮ็ดบ่เป็น นอกจากปลาดุก ปลาค่อ อันหยังก็เอามาป่นอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าปลานิลเนี่ยมันเป็นปลาที่เฮ็ดง่าย แล้วก็เนื้อหลายค่ะพี่น้องนะคะ ก็สะดวกสำหรับชั่วโมงเร่งด่วนแบบเหย้านะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง น้ำตะไคร้หอมแดง เอ้ย บ่แม่นหอมแดง ตะไคร้รากผักชีนะคะพี่น้อง เริ่มออกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ปลาลงไป ที่จริงใส่หอมแดงได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่หอมแดงได้ แต่ของเหย้าบ่มีค่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เนื้อปลา ปลานิลมื้อนี้ซื้อแบบตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แซ่บปานใดดอก เพราะว่ามันเป็นปลาแช่แข็งเนาะค่ะ เฮาก็กินตามที่เฮามีนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่อยบ่บาป <laughs> กินแบบตัวเป็นๆ หลายก็บ่กล้ากินค่ะพี่น้อง บ่กล้าสั่งเพิ่น นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เห็นต้มหลายๆ จั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ากินเทื่อเดียวเบิดเด้อค่ะ บ่แม่นว่ากินโปมกินเทื่อเดียวเบิดเทื่อเดียว บ่แม่นค่ะ อันนี้ก็แบ่งกินเนาะค่ะพี่น้อง กินกันสามคนค่ะ คนงานนะคะพี่น้อง กินกันสามคนก็จะแบ่งกินได้สองคาบค่ะ มื้อนี้ปลานี่ยาวให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะพี่น้อง ให้พนักงานที่เพิ่นเฮ็ดให้ในห้างนะคะพี่น้อง ลาวผ่าท้องให้ค่ะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ ลืมบอกเพิ่นว่าเอามาต้มยำนะคะพี่น้อง ก็เลย ลาวก็บั้งท้องให้ ก็เลยได้มาเป็นจั่งซี้ มันก็สิบ่งามดอกค่ะพี่น้อง มันก็จะอ้าจังปงจังเปงจังปางจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง ซ้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะ ฟองมันนี่มันจะเฮ็ดให้อาหารเฮาคาวค่ะ สำหรับพวกประเภทปลาเนาะค่ะ มันเป็นฟองน้ำปลาที่ออกมาค่ะพี่น้อง ให้ซ้อนออกเลยค่ะ ซ้อนถิ่มเลยค่ะ จะเฮ็ดให้แกงหรือต้มยำเฮาสิมีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ซ้อนออกไปเรื่อยๆ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ของยาวนี่สมัครผงปรุงรส นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ด แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะพี่น้อง ส่วนพริกนะคะพี่น้อง วันนี้จะใส่เป็นพริกป่นนะคะ จะบ่ใส่พริกสดค่ะพี่น้องเนาะค่ะ บางคลิปเดี๋ยวก็ใส่เป็นพริกสดนะคะ บางคลิปเดี๋ยวก็ใส่เป็นพริกป่น เพราะว่าพริกป่นนี่มันจะให้ความหอม หอมของพริกที่เฮาคั่วแล้วค่ะพี่น้อง จะเฮ็ดให้ต้มยำของเฮานี่น่ากินเพิ่มไปอีกเนาะค่ะ แต่ว่าพริกสดนี่ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่มักค่ะ เดี๋ยวก็สลับกันจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ พริกสดก็มี ยังซื้อมาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้อยากกินแบบพริกขั่ว พริกป่นบ้านเฮานี่นะคะพี่น้อง ซ้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ปลากับเห็ดสุกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวสิพาชิมค่ะ มื้อนี้สิปรุงคากระทะเลยค่ะ เพราะว่ากินกันหลายคน อันนี้ก็คือเบิดแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง จะบ่ได้แบ่งปรุงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเฮาใส่เป็นบักขามเปียก ใส่เป็นบักขามเปียกนี่คือปรุงในกระทะก็ได้ค่ะ ในหม้อนะคะ พี่น้องสิว่าเป็นหยังคือมักเฮ็ดใส่กระทะ เพราะว่ามันกว้างค่ะพี่น้อง หม้อบ้านยาวนี่เพิ่นบ่มีหม้อแบบว่าหน่วยใหญ่ๆ มากๆ แห้งๆ บ่มีค่ะ จะมีแต่หม้อประมาณนี้ค่ะ น้อยๆ เท่าๆ ค่ะ บักขามเปียกนะคะ เอาเนื้อใส่ลงไป เอาละค่ะ เดี๋ยวต้มจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ พอเห็ดกับปลาเริ่มสุกค่ะ ชิมรสแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ มีความเปรี้ยวแล้ว แล้วก็เติมเค็มอีกหน่อยหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งว่าเยาสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้อง จะใส่เป็นเกลือกับผงปรุงรส หลังจากนั้นค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป หอม ซดหอนๆ มึงนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ พริกป่นนี่ก็สิบ่ใส่หลายนะคะพี่น้อง บางคนกินเผ็ด บางคนบ่กินเผ็ดนะคะ ก็ค่อยมาแบ่งใส่ต่างหากค่ะ แต่ใส่ให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่นมันสิหอมแซ่บน่ากินค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศถ้ามีหลายใส่หลายแฮ่งสิแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มันจะออกเปรี้ยวๆ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำปลานิลใส่เห็ดหลินนะคะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวจะไปยกไปตั้งหม่องแจ้งๆ ให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ต้มยำปลานิลค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดหลินนะคะพี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ ปลานิลตัวใหญ่ๆ ตัวเป็นกิโลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนื้อขาวจูนพูนค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ แน่นิดนึงค่ะพี่น้อง นัวๆ นะคะ คือต้มยำทั่วไปนะคะพี่น้อง แต่ว่าความเด็ดของเยานี่จะอยู่ที่ใบกะเพราค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป ซดฮ้อนๆ นี่คล่องคอปานหยังค่ะ ผู้ใดเป็นหวัดเป็นไอกินเมนูนี้รับรองว่าส่วงค่ะพี่น้อง ส่วงวาบแล้วค่ะ เผ็ดนี่เยาบ่ใส่หลายเนาะค่ะ เพราะว่ากินกันหลายคนค่ะพี่น้อง กะผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ เปรี้ยวกว่านี้ก็ค่อยเอามาใส่นะคะ ค่อยแบ่งใส่เอาค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็ใส่เท่าที่กินได้นะคะ ผู้ลางคนก็บ่กินเผ็ด ผู้ลางคนก็บ่กินเปรี้ยวนะคะ กับข้าวหม้อเดียวกัน เฮาก็เอาแบบกลางๆ ค่ะ เดินทางสายกลางค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ละค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย หอมเด้ค่ะพี่น้อง นี่ซดฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง หอมฮวนๆ ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลานิลขาวๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพานะคะพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดต้มยำปลานิลสไตล์เยา สไตล์บ้านๆ ค่ะพี่น้อง หอมหอม หอมเครื่องสมุนไพร รากผักชีค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า ใส่เน้นๆ แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดมีหอมแดงใส่ลงไปนำเด้อ แฮ่งแซ่บสุดยอดค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน พายกระติกข้าวมากินด้วยกันค่ะ เอาตำบักหุ่งมาค่ะ ซดฮ้อนๆ กับต้มปลา ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เข้ากันดีปานหยังค่ะพี่น้อง มาจ้า